แล้วจะมีเมียทำไม ถ้าจะมาตกปลาเตะบอลเล่นน้ำคลองจะมีเมียทำไม
เดี๋ยวเขากูรู้หรอกว่ามึงไม่ได้มีเมียคนเดียวอะ
คิดยังไงครับ
เรียบ ไม่มีเหลือ
ก็เมียเหรอ
อะไรนะ
เฮียคุยกูมาตกปลากันสนุกสนุกกูอยากเป็นเซนเตอร์แม่เย็ดโดนเมียตาม
ก็เป็นเรื่องดราม่านะครับเป็นคนมาตกปลานะครับ
ขยันถ่ายคลิป
นะครับก็เป็นคนตกปลานะ
คนหนึ่งจ่ายคนหนึ่งได้คอนเทนต์อีก
FAST TNK ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม FAST TNK กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามีแผนนะครับที่จะไปตกปลากันนะครับผมก็จะไปตกปลาที่บ่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนมารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันโอเคเจอกันครับทุกคนที่บ่อเด้ นี่ครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับนี่ กินข้าวก่อนนะครับกินข้าว นี่ตัวตึงสุดในทีมเลยเนี่ย เป็นไงครับวันนี้ ทุกคนนะครับ วันนี้เรามี challenge กันนะครับ คือเราจะแบ่งเป็น3ทีมนะครับ แล้วก็
ที่แบงค์แดกเดี๋ยวเลยเฮีย
ใครตกได้มากสุดก็ชนะนะครับ อันนี้ทีมผมนะครับทีมผม อะไรทีมมึงนี่อันนี้ทีมมึงตรงนี้ อันนี้ทีมผมนะครับทีมผมแต่ว่าตอนนี้3ทีมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครได้เลยนะครับเพราะว่าฝีมือมันเหนือชั้นกันทุกคน มันสูสีกันครับรู้สึกไงบ้างครับ กับการมาตกที่นี่
ไม่ได้ปลาเลยครับ
ไม่ปลามันมีนะครับแต่ว่า
ปลาไม่แดก
แต่ปลาไม่แดกนะครับ เดี๋ยวรอชมครับรอชมว่าจะได้วันนี้จะได้เท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวรอชมครับ เอาแล้ว
ไอ้ฝั่งข้ามไม่ได้ปลา
นี่ได้แล้วทุกคน นี่ โอ้มาแล้วตัวแรก เอานำแล้วเหรอ
เอ้ยปลานินนะครับ ใช่ปลานินป่ะ ปลานินครับ เรียบร้อย ช่างอ่ะ
ช่างอยู่นู่นนะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
หายไม่ได้ครับห้ามขโมยครับผมมีหลักฐานครับ1-0 1-0 1-0กลุ่มนี้เข้ามาตรงนี้นะครับก่อน เราแบ่งโซนเลยนะครับ นี่ กลุ่มนี้ครับแล้วก็กลุ่มฝั่งนู้น หนึ่งกลุ่ม แล้วก็กลุ่มผมอยู่ตรงนี้ครับนี่ กลุ่มผมอยู่ตรงนู้นนะเราแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับ เอา มึงจะเอากูไหม
นะครับ ไม่ใช่
มีปัญหา
ไม่ใช่กูคุยกับไอ้โพ
ปลากูไม่ตกอ่ะตกก็ไม่ได้ ทำไม
มึงตกมาไม่ได้แล้วความผิดกูไม่ได้อะ
กูจะตกมึงอ่ะ
อย่า
ทำไม จะทำไม
อะไรทำอะไรยังครับ
ฮะ
เอาอ่ะ
เอาเปล่า กูได้
อยากไอ้โพไม่อยากฟังครับผม
หลบนะหลบนะได้แล้วได้แล้วหลบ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  เฮียหลุด เมื่อกี้กูได้ปลาสวายอะ
ไม่ได้โม้
สัตว์เอ้ยหลุด มันหลุดเฉยๆอะเจ้า ไอ้ชายมึงเจ็บป่ะวะ กูขอโทษนะเว้ย มันข้ารู้ว่าเองเจ็บอะ ข้าบาปอะ แต่ข้าอยากได้ปลาอะ
จะมีบ้างไหม เลี้ยงไปเป็นพันๆเนี่ย เคยคิดจะเลี้ยงกลับไหม เคยมีโอกาสไหม
เลี้ยงครับ
แล้วเลี้ยงทั้งชีวิตเนี่ยเชื่อเลยว่าเกือบหมื่นและเกือบล้านและ เธอคิดว่าจะเลี้ยงเขากลับไหม
กูเริ่มตกปลาไม่สนุกแล้วอ่ะ
หรือว่าเธอต้องรอให้เขาตายก่อนถึงจะเคาะโลงเอาข้าวมาให้กินเอาหม่าล่ามาให้กิน
ถู ก อย่างนี้เราบอกถูก คิดยังไงครับ
เรียบ
ไง
ไม่มีเหลือ
ไอเพียวว่าไงครับ
ก็เมียเหรอ
อะไรนะ
เฮียคุยกูมาตกปลากันสนุกสนุกกูอยากเป็นเซนเตอร์แม่งเย็ดโดนเมียตาม
ปื้
ห่วยเอ้ย
อโอ้โหสุดยอดอ่ะ
เมียมันก็ไปจีนละไม่เป็นไรลันลาเลยเราเริ่มเขาดาวกันตั้งแต่วันนี้ก็คือเราจะเริ่ม
แม่เย็ดแม่โทรมาบ่นเนี่ย
ไม่มีเวลาให้เมียตั้งแต่วันนี้อะเนาะไม่เป็นไรเธอเดี๋ยวเขาไปจีนเดี๋ยวเขาจะไปดูหนุ่มจีน
ไอ้เหี้ย ปัด โอ้โห
แล้วเขาก็จะพูดว่า
หนุ่มจีนค่ะจั๊วด้วยนะ
หลี่จีเสียเหลี่ยงเฉาเหวยสีโฉนเจียนฝานปิงปิงให้หนุ่มจีนฟัง
โอ้โห ซิงเหงาซิงเหงาอะ
ส่วนเธอก็ ไปเตะบอล
จริงเหรอจริงเหรอข่าวจ้ามึงโดนแน่ๆ
บ้านมาเคลียร์หน่อยจะกลับกี่โมง3 ทุ่มใช่ไหม
คุยเมียมึงไปกินไม่หัดอยู่กับเมียไอ้เหี้ยคุยชอบหนีตะล่อนไปหาคนอื่น ไอ้สัตว์
แล้วจะมีเมียทำไม ถ้าจะมาตกปลาเตะบอลเล่นน้ำคลองจะมีเมียทำไม
เดี๋ยวเขากูรู้หรอกว่ามึงไม่ได้มีเมียคนเดียวอะ
มีทำไมครับ
ตอบดิ
ไหนบอกครับมีทำไมครับ
มี
คำถามที่ต้องการคำตอบ
มี ให้คำตอบไม่ได้
มีทำไม
มี
ครับเนี่ยครับก็เป็นเรื่องดราม่านะครับเป็นคนมาตกปลานะครับ
ขยันถ่ายคลิป
นะครับก็เป็นคนตกปลานะ
คนหนึ่งจ่ายคนหนึ่งได้คอนเทนต์อีก
นี่นะครับก็คือดราม่าประจำวันนะครับผมก็ ตกปลานะครับก็ได้มีสีสันนะครับนะ
เฮ้ยเกม
เพราะว่าตกทั้งวันก็ได้ตัวเดียวนะครับผมนี่นะครับเป็นสีสันแห่งชีวิตนะครับเราอย่าไปคิดเยอะครับโอเคนะครับเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าเราได้ตัวเดียวนะครับผม <laughs> ตกมา 4-5 ชั่วโมงครับเราก็ได้ตัวเดียวนะครับ
แล้ว
เดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
อุ้ยยังมีสองตัวเอง
ครับ อย่าลืมให้ช่อง FAST TNK ด้วยนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามนะครับผม เอ้ยเจอกัน bye.
ក៏ជាមនុស្សមិនក្រមិនថាបើយ៉ាងណាមិនកើយកត្រមើលចាស់ទុកជីថាអោយជឿតាមទឿន។